สวัสดีค่ะ โยคะท่าต่อไปจะเป็นการยืนด้วยไหล่แล้วก็ยืนด้วยศีรษะเพื่อที่จะบำรุงนะคะบำรุงเลือดฝาดที่ใบหน้าของเรานะคะ กระตุ้นต่อมที่อยู่ที่คอของเรานะคะต่อมไทรอยด์แล้วก็ช่วยเรื่องการรับฟังให้หูของเราดีขึ้นหูไม่เสื่อมตาของเราก็จะไม่เสื่อมด้วยค่ะท่านี้นะคะท่านผู้ชมค่อยๆฝึกกันไปนะคะจนกว่าเราจะสามารถยืนได้เริ่มต้นจะยืนด้วยศีรษะก่อนนะคะไปฝึกกันเลยค่ะ ถ้ายืนด้วยศีรษะจะต้องใช้ความชำนาญในการฝึกโยคะมาก่อนแล้วนะคะเราถึงจะสามารถยืนได้ ท่านผู้ชมที่ยังไม่สามารถยืนได้ให้เราฝึกท่า หกกบให้ฝึกท่านี้ก่อนนะคะ นี่คือท่าฝึกเพื่อการทรงตัวค่ะ ค่ะเริ่มต้นนะคะ นั่งคุกเข่า แขนสองข้างวางไปที่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ กางแขนกางข้อศอกออกนะคะมือสองข้างประกบกันค่ะ พยายามให้น้ำหนักของเราอยู่ที่แขนนะคะอยู่ที่แขนสองข้างก้มศีรษะลง วางอยู่ระหว่างฝ่ามือทั้งสองข้างเคลื่อนตัวออกไปนะคะ ใช้เท้าดันค่ะดันให้สะโพกสูงขึ้นนะคะ สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่ะจนกระทั่งรู้สึกว่าพร้อมที่จะยืนแล้วก็ยกตัวขึ้นนะคะ ยกตัวขึ้นค่อยๆยกนะคะ หายใจเข้าออกลึกยาวห้ารอบ ครบแล้วยกตัวลงนะคะยกขาลง ค่อยๆยกลงนะคะ ค่ะ ค่ะ ครบหนึ่งรอบแล้วนะคะ จะรู้สึกว่า ขาเราลงมาได้แล้ว เลือดฝาดก็จะรู้สึกไหลย้อนกลับนะคะ ท่านผู้ชม ลุกขึ้นอยู่ในท่านั่งนะคะ อยู่ในท่านั่ง เพื่อที่เราจะทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เวลาหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบนะคะ ท่านผู้ชม ท่านี้จะต้องใช้สมาธิในการฝึกเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องนิ่งค่ะ ฝ่ามือสองข้างประกบกัน แขนสองข้าง กางข้อศอกเล็กน้อย วางศีรษะระหว่างมือสองข้าง ปรับความพอดีของแขนนะคะ ใช้เท้า ยันตัวขึ้นนะคะ ยันตัวขึ้น ค่อยๆยืนนะคะ ยืนจนกว่าจะตรงนะคะ หายใจเข้าออกลึกยาวห้ารอบ ครบแล้ววางลงค่ะ ฝ่าเท้ายันพื้นได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ อยู่ในท่าคุกเข่าค่ะ ลุกขึ้นนะคะ ลุกขึ้นนั่งก่อน แล้วเราจะไปต่อท่าที่สองกันเลยนะคะ ท่ายืนด้วยหัวไหล่ค่ะ ยืนด้วยหัวไหล่ก็ต้องนอนหงายนะคะ ท่านผู้ชม นอนหงายเหยียดเท้าสองข้างสบายๆ มือสองข้างเราจะมาประคองที่ช่วงเอวนะคะ ค่ะ ยกขาสองข้างขึ้นค่ะ ขณะที่หายใจเข้าออกลึกยาวสบายๆ แล้วก็ยกขาสองข้างขึ้น ให้ขาสองข้างเหยียดตรงขึ้นไปแบบนี้นะคะ จากนั้น ค่อยๆผลัก นะคะ โดยออกแรง ที่ขาเรานะคะ ยกตัวขึ้นให้ได้ค่ะ ยกตัวขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือจับ ที่ เอวนะคะ แล้วดันขาขึ้น ค่ะ ให้ขาของเราตั้งตรงแบบนี้นะคะ หายใจเข้าออกลึกยาวห้ารอบค่ะ ในระหว่างนี้คางของเราจะจดกับหน้าอกนะคะท่านผู้ชม นี่คือท่ายืนด้วยไหล่ค่ะ ท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็พับเข่าลงนะคะ เหยียดขาไปทางด้านหลัง หายใจครบห้ารอบแล้ว ค่อยๆปล่อยมือ วางสะโพก แล้วก็ค่อยๆวางขา ลง ราบกับพื้นแบบนี้นะคะ ทำซ้ำค่ะ ยกขาขึ้น ให้ขาตรงทั้งสองข้าง ดันให้ขา ผลักไปทาง ศีรษะค่ะ ใช้มือประคองด้านหลังไว้ ปรับการยืนให้ตรง ให้ขาตรงสองข้างนะคะ จากนั้นหายใจเข้าออกลึกยาวห้ารอบค่ะ ครบห้ารอบแล้วนะคะ วางขาไปทางด้านศีรษะเหมือนเดิมค่ะ ปล่อยมือออกจากหลังนะคะ วางแขนลงกับพื้น ค่อยๆวางสะโพกลงค่ะ ขาเหยียดตรงอยู่นะคะ ค่อยๆวางขาลง เพื่อที่จะได้บริหารหน้าท้องไปด้วยนะคะ ขาตึง ขาตึง เหยียดตรง ค่อยๆวางลง ถ้ายืนด้วยไหล่ท่านผู้ชมสามารถที่จะพลิกแพลงเป็นการวางขาลงทางด้าน ศีรษะทีละข้างเป็นการฝึกบริหารขา ให้เรียวสวยได้ด้วยเช่นกันนะคะเริ่มต้นก็ทำในท่ายืนด้วยไหล่ค่ะ พอเราตั้งขาเราได้ตรงแล้วนะคะ แยกขาข้างใดข้างหนึ่งออกนะคะแล้วก็วางลงไป ทางด้านเหนือศีรษะค่ะ นะคะวางไว้แล้วก็หายใจเข้าออกลึกยาวห้ารอบนะคะ ยกขึ้นไปวางคู่กันไว้นะคะแล้วเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งลงมาค่ะ วางไว้เหนือศีรษะเหมือนเดิมนะคะหายใจเข้าออกลึกยาวห้ารอบค่ะ ครบแล้ว ค่ะ วางขามาทางด้านเหนือศีรษะในท่าที่เราจะลงนะคะ ฝ่ามือสองข้างวางแนบพื้น ค่อยๆลดสะโพกลงให้ชิดพื้นหายใจเข้า ท้องพองหายใจออกลดขาลง หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกลดขาลง หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกลดขาลง หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกลดขาลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกอ่ะ เราจะได้เกร็งนะคะเกร็งหน้าท้องในการวางขาลงนะคะซึ่งจะช่วยบริหารร่างกายให้เราด้วยค่ะ ทำท่านี้แล้วก็ทำท่าพักนะคะท่านผู้ชมพักอย่างที่เราเคยทำค่ะหลับตานอนนิ่งๆสบายๆสบายๆนะคะ ปลายเท้าชี้ห่างออกจากกันเล็กน้อย แขนสองข้างวางหงายข้างลำตัว ใช้สติจับอยู่ที่เท้าสองข้างนะคะ ดูที่เท้าของเราก่อนนะคะ เท้าของเราผ่อนคลาย หน้าแข้งของเราผ่อนคลาย หัวเข่าของเราผ่อนคลาย ขาของเราผ่อนคลาย ต้นขาของเราผ่อนคลาย สะโพกของเราผ่อนคลาย ท้องของเราผ่อนคลาย หน้าอกผ่อนคลาย มือผ่อนคลาย แขนผ่อนคลาย คอผ่อนคลาย ใบหน้าผ่อนคลาย ศีรษะผ่อนคลาย ร่างกายของเราหนักมาก หนักมาก หนักมาก เป็นยังไงคะท่านผู้ชม ฝึกผ่อนคลายหนักมาก ผ่อนคลายมาก เราก็จะรู้สึกว่า ได้บริหารร่างกายแล้วก็สดชื่นกระปรี้กระเปร่า ขอให้ท่านผู้ชมฝึกโยคะทุกๆวันนะคะ ในท่าที่เราค่อยๆเริ่มฝึกก็ค่อยๆฝึกไปนะคะ ไม่ต้องฝืน ขอบพระคุณที่ท่านผู้ชมมาร่วมฝึกโยคะด้วยกันนะคะ พบกันใหม่กับการฝึกโยคะครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Have a great day. ありがとうございます。บ๊ายบาย さよなら。